ว่าไงทุกคนแนทโตะกระโดดเตะนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวหิน เรามาฝึกงานได้ปีหนึ่งแล้ว แล้วเพื่อนๆรู้เปล่าว่าหัวหินเนี่ย มันไม่ใช่จังหวัดเด้อแล้วมันก็ไม่ใช่อำเภอเมือง ไม่ใช่เมืองหลักของประจวบ ประจวบ ก็มีอำเภอเมืองนะ <laughs> บางคนอาจจะแบบ เอ้ย หัวหินเลยอย่างเงี้ย คือด้วยความที่หัวหินอ่ะมันเป็นอำเภอที่มีความเจริญมาก มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะ แล้วก็ติดชายทะเลอะไรอย่างเงี้ย น่าเที่ยว มันก็เลยเป็นเมืองที่ค่อนข้างจะเจริญนะครับ แล้วคลิปเนี้ยแนทจะมาพาทุกคนไปเที่ยวหัวหินกันว่าหัวหินมีอะไร บ้างทำไมคนเยอะ ขนาดคนประจวบยังต้องมาเที่ยวหัวหิน ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แนทด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวพลาดคลิปของแนทแล้วก็เดี๋ยวแนทจะนอย เดี๋ยวแนทจะอ่อม เดี๋ยวแนทจะแบบไม่มีกำลังใจทำคลิปต่อไป คือที่จะมาทำคลิปเนี้ยไม่ได้มีอะไรนะทุกคน คือเรามาฝึกงานที่เนี้ย มาฝึกงานปวสที่เนี้ยมาปีจะปีหนึ่งแล้ว แล้วก็ฝึกจบแล้วกำลังจะย้ายออก ทีนี้ฉันยังไม่ได้เที่ยวหัวหินเลย เลยทำคลิปเที่ยวหัวหินละกัน เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้ไป EP หน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอเมืองประจวบกัน พาทุกคนไปดูว่า เฮ้ยอำเภอเมืองประจวบเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง <laughs> นะ กดติดตามรอดูคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็คือคู่หูบัดดี้ของเราในวันนี้นะครับที่ ไป หินไพรด้วยกันไปเลย
หอพักที่เราอยู่นะฮะอยากจะบอกว่าใกล้กับที่ทำงานเรามาก นี่เลยแป๊บเดียวถึงที่ทำงาน ปกติเนี่ยเวลาเรามาหัวหินเนี่ยเราก็จะมาห้างเนาะห้างก็จะมีห้างบลูพอร์ตหัวหินนะครับจะเป็นห้างที่ส่วนมากลูกค้าจะเป็นกลุ่มฝรั่งซะส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าต่างชาติแล้วก็จะมีกิจกรรมนู่นนี่นั่น ตรงข้ามก็จะมีโรงแรมระดับ 5 ดาวหัวหินเนี่ยจะมีโรงแรมเยอะมากๆนะครับโรงแรมนู่นนี่นั่นโรงแรมรีสอร์ทต่างๆนานาแล้วก็จะมีจุดเช็คอินย่อยๆจุดให้ถ่ายรูป จุดเที่ยวเล็กๆน้อยๆที่เราก็ไม่อธิบายมากแล้วกันเพราะว่ามันผุดขึ้นมาได้เรื่อยๆอ่ะ แล้วก็ค่อนข้างจะมีรถนะครับรถเยอะนิดหนึ่ง น่ะห้างที่2ก็จะเป็นห้าง Market Village นะครับก็จะเป็นห้างที่ลูกค้าส่วนมากเป็นคนไทย ค่อนข้างที่จะใหญ่นะจ๊ะนี่ก็ประมาณนี้เลยลานหน้าห้างก็จะจัดกิจกรรมตามเทศกาลจริงๆห้างสองห้างนี้ก็จัดกิจกรรมเหมือนกันแหละแต่ว่า Market เขาจะจัดตลอดเวลาเหมือนกันนี่เข้ามาตอนแรกก็ขออนุญาตไปหาอะไรกินกันที่ food court ของ มาเก็ตวิลเลจ เลยนะครับเพราะหิวมากขนมขายเยอะมากขนมอาหารต่างๆนานามีหลากหลายมากครับทุกคนแล้วก็อยากจะบอกว่าราคาไม่แพงราคาคือสู้ร้านข้างนอกได้เลยจริงๆเฮ้ยจริงแกไม่ได้พูดเล่นคือมันอาจจะเป็น feel แบบในห้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางอย่างถูกกว่าร้านข้างนอกอีกจริงและเยอะและหลากหลายมาก เรามาสั่งอาหารกันกินก่อนของเราก็จะเป็นข้าวผัดสับปะรดนะคะส่วนของพีรณัฐก็จะเป็นผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวอันนี้เป็นการกินข้าวผัดสับปะรดครั้งแรกก็จะบอกว่าลุยรสชาติมัน
เราข้าวหมดไก่
ข้าวผัดสับปะรดของเรา50 บาทนะครับกะเพราหมูสับ65 บาทอันนี้ขึ้นราคามาสลิมขนมหวาน20 บาทถูกมากและทาโกยากินี้ทั้งกล่องนี้50 บาทคือมันถูกเวอร์อร่อยด้วย ของชอบ คือรสชาติมันเลิศนะทุกคนมันกินได้มันอร่อยเลย ตู้กาชา ตู้กาชานิดๆน้อยๆนะฮะอยากกดก็กดเล่นกันไปมีเหมือนกันมีให้หยอดตุ้งหยอดตู้มีที่คีบตุ๊กตาอันนี้คือเราก็ ปะมาหลายตัวแล้วกับร้านนี้นะจ๊ะ ก็ชานะครับอยู่ที่ชั้นใต้ดินแล้วก็จะมีโมชิโมชิซื้อของจุกจิกชั้นใต้ดินนี่จะเป็นแบบว่า feel ถนนคนเดินเด้อเป็น feel แบบ street ลานกลางห้างก็จะมีจัดโปรตลอดเวลาจริงๆ แล้วนี่คือยังไง มีการจัดแชงกะลุงแชงกะเลียเปลือกหอย จะอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเขาจะเปลี่ยนตามเทศกาลหรือเปล่าชั้นบนไปก็จะเริ่มแบบว่าแบ่งเป็นโซนไอ้ทุ่งนาทีอะไรอย่างนี้ละมีโซนเครื่องเล่นโซนพาราเน็ต ก็จะเป็น feel นี้ โซน arcade อะเนาะแกแล้วก็จะเป็นโรงหนัง แต่ว่าอันนี้ขอบอกตามตรงเลยนะว่าฉันชอบไปดูหนังที่บลูพอตมากกว่าโรงเขาดีมาก ต่อไปเดินทางกันไปต่อนะจ๊ะ มายันชายหาดหัวหินชายหาดหัวหินจะบอกว่าก็เป็นชายหาดเล็กๆอะแต่ว่าคนเที่ยวเยอะมากขับรถมาได้ข้างในแบบนี้เลยนะมีของคู่ของขายของฝากต่างๆนานาชายหาดหัวหินก็จะโล่งๆอะสำหรับเรามันก็เฉยๆไม่มีอะไรแต่ว่าอุ้ยนักท่องเที่ยวมันเยอะว่ะแกแถมมีม้าน้ำด้วยทุกคน อยากเห็นไหมม้าน้ำอ่ะแผนกล้องไป ม้าน้ำขึ้นมาจากทะเลเอ้ย เล่นมุกอะไรอะตลกจังอันนี้คือเสียงไม่มีแล้วแถวๆนี้ก็จะมีผับมีบาร์มีร้านอาหารคือแบบโซนฝรั่งจ๋าเลย นะแถวนี้มันก็จะเป็นซอยเล็กๆอะทุกคนอาจจะเบียดเบียดนิดหนึ่งนะแต่มันจะเป็นโซนที่คนไทยไม่ได้มาเที่ยวสักเท่าไหร่ นี่ซอยค่อนข้างแคบนะจ๊ะ จริงๆมีซอยแบบว่าโซนผับโซนบาร์ของคนไทยด้วยแต่ว่าฉันไม่ได้ไปถ่ายฉันลืม รถติดเหมือนกันช่วงเย็นบางทีมืดๆนี่คือติดจัดติดมากติดยังกับกรุงเทพ ติดอะไรกันนักหนาติดมันมีถนนแค่เส้นเดียวแต่จริงๆมันก็เหมือนเจริญอยู่แค่เส้นเดียวทุกคนพอมืดๆหน่อยผับบาร์มันก็จะเริ่มเปิดนะจ๊ะและที่สำคัญสิ่งที่ฉันชอบมากมาบ่อยนั้นก็คือศูนย์อาหารบ้านคุณพ่ออันนี้คือชอบมานั่งกินนู่นนั่นก็จะมีร้านต่างๆนานาเปิดอยู่ด้านในนะจ๊ะแล้วก็จะมี คอนเสิร์ตมีแบบว่ามีนักร้องมาบ้างบางทีปะปลายมีรำวงบ้างอะไรเงี้ยสนุก มาดื่มมา drink เนาะ งานกาชาดงานต่างๆนานาก็ชอบจัดนะครับจะชอบจัดอยู่โซนหลังห้างบลูพอร์ต อันนี้ก็ตรงกับหอฉันเลย
กลับมาห้องแล้วทุกคนเฮ้ยจริงๆอ่ะมันมีที่นู่นที่นี่ เยอะกว่านี้นะ เอ้ยเราแบบรู้สึกว่าคลิปนี้เราไม่ค่อยได้พูดอะไรนอกสถานที่เลยอ่ะคือการทำคลิปเที่ยวมันไม่ใช่สไตล์เราเท่าไหร่ก็แบบ ให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมจริงๆหัวหินมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกทุกคนมันก็มีประมาณนี้แหละมันก็เป็นที่ธรรมดาธรรมดาเนาะ มีแบบว่าจุดเช็คอินประปรายตามร้านนู่นร้านนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เสมอมานะครับตามภาษาเมืองที่มัน มีนักท่องเที่ยวเป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะครับ
เจริญมากครับ
ก็ ไม่ได้นะ
รถติดเป็นแถวเลยใช่ไหมเออขับระหว่างขับรถนี่คือแบบลำบาก
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีที่ไหนที่เรามองพลาดไป ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ทุกคน มีจังหวัดไหนที่อยากให้เราไปคอมเมนต์มาได้นะแต่เราน่าจะไม่ไปหรอกเพราะไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้อาจจะเป็น10 ปีข้างหน้า นะจ๊ะก็เจอกัน ครับใครไม่ชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด่า ด้วย บ๊ายบาย